โอ้ทุกคนสวัสดีนะคะ วันนี้ช้างม้าวัวควายไดโนเสาร์นี่เลยมาเล่นอยู่ใต้ต้นไม้กันด้วย นี่เจ้าไดโนเสาร์ Purple the elephant ว้าวเป็นไดโนเสาร์ทุกคนเดี๋ยวเราไปตามเอาช้างน้อยกลับมาก่อนนะ ว้าว นี่ นี่แฮมสเตอร์ Dinosaur Dinosaur ว้าว โอ้โห เดินเล่นกันเต็มที่ไปเลย โอเคทุกคนวันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย